สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่อง style aui นะคะ ก็วันนี้เนาะอุ๋ยมาอัปเดตเจ้า ม้านะคะ ที่อุ๋ยเพาะเมล็ดไปนะคะ ในคลิปก่อนนะคะ ถ้า ท่านใดยังไม่ได้ดูเนาะก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ ก็อุ๋ย มาอัปเดตวันนี้เนื่องจากที่มี เพื่อนๆหลายคนนะคะ ทักมาว่าแบบเมื่อไหร่อุ๋ยจะอัปเดตสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อยากรู้ว่าแบบเป็นยังไงบ้าง งอกไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสเลิกงานกลับมานะคะ ก็หยิบมาอัปเดตให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยเปิดเลยเนาะ จริงๆเนี่ยอุ๋ยเปิดฝาทิ้งเอาไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละเนาะ เพราะว่านี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีเขียวๆเนาะ ก็โดนตะไคร่น้ำค่ะ ทำไมตะไคร่น้ำถึงขึ้นนะคะ ก็เอ่อเขาบอกว่าเกิดจากความชื้นที่ชื้นเกินไป ความชื้นเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือแสงมากเกินไปนะคะ เลยทำให้เกิดตะไคร่น้ำ คราวนี้อุ๋ยก็ไปดูช่องของพี่ๆท่านอื่นนะคะ ก็เขาบอกว่าเวลาเจอตะไคร่น้ำแบบนี้ค่ะ ให้เปิดฝาทิ้งเอาไว้นะคะ แล้วก็ตะไคร่น้ำเนี่ยมันจะค่อยๆแห้งไปนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่างอกเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวอุ๋ยนับนะ เอ่อ ทั้งหมดนะคะ สิบสี่ เมล็ดนะคะ ก็งอกออกมาเป็นต้นนะคะ แต่ว่า จากต้นใหญ่แล้วก็ไปจนถึงต้นที่แบบกำลังงอกนะ อุ๋ยนับหมดนะคะ แล้วก็ส่วนเมล็ดที่ยังไม่งอกเนี่ย อุ๋ยก็คาดว่าเขาก็อาจจะงอกต่อได้นะคะ เพราะว่าอุ๋ยเคยเจอค่ะจากประสบการณ์ก็คือบางทีเนี่ยเพาะไปเป็นปีๆแล้วนะคะ จนต้นอื่นเนี่ยใหญ่หมดแล้วนะคะ แต่ว่ามีเมล็ดที่อยู่ล่างๆอะค่ะ เหมือนเขาเพิ่งจะงอกออกมานะคะ ก็เป็นปีเลยอะ่ะ ก็ยังงงว่าเอ๊ะตอนแรกคือถอดใจแล้วก็คือนึกว่าแบบมันไม่งอกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็งอกออกมาได้นะคะ ก็อันนี้บางทีก็อาจจะเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ค่ะ ส่วน แต่ละต้นเนี่ยมีคนถามมาว่าแบบกี่วันถึงจะงอกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอดีว่าอุ๋ยไม่ได้ดูนะคะ ไม่ได้ดูว่ากี่วันงอก แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เอ่อมันก็ไม่ได้ฟิกนะคะว่ากี่วันงอก เพราะอุ๋ยเห็นนะแต่ละต้นเนี่ยเขาก็งอกไม่พร้อมกันนะคะ ที่เพิ่งงอกก็มีเนาะ แล้วก็ที่แบบงอกมาจนแบบต้นเขาใหญ่นิดนึงแล้วนะคะ ก็มีค่ะ มันมันก็จะไม่เท่ากัน แต่ส่วนต้นอื่นที่อุ๋ยเคยเพาะนะคะ บางต้นเนี่ยก็อย่างพวกแฟเรียอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แฟเรีย สังเกตว่าเวลาเขางอกเนี่ยเขาก็จะต้นเท่าๆกันหมดเลย แล้วก็ยิมโน ยิมโนก็เป็นนะคะ ก็ต้นเขาจะงอก เท่าๆกันหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยขึ้น insert รูปให้ดูอีกทีนึงนะคะ ว่าแบบเขาขึ้นมาใกล้เคียงกัน แต่บางต้นเนี่ยก็มีหลายอันหลายต้นนะคะ ที่ บางต้นก็โต ทยอยเหมือนทยอยงอกออกมา แล้วก็โตไม่พร้อมกันนะคะ ก็มีหลายต้นเหมือนกัน ค่ะ ส่วนอันนี้นะคะก็จากที่เอ่ออุ๋ยไปค้นหาข้อมูลมาเนาะดู YouTube จากเอ่อช่องอื่นๆนะคะ ก็เขาบอกว่าให้เปิดทิ้งไว้ แต่คราวนี้มันก็มีโอกาสนะ มีโอกาสที่แบบ ของอุ๋ยอะเคยทิ้งเอาไว้นะ อุ๋ยก็เคยเปิดทิ้งเอาไว้ แล้วก็ บางทีเนี่ย มันก็ยังไม่หายอะเหมือนกับว่ามันมันไปกัดกินต้นไม้เราหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าเป็นตะไคร่น้ำหรือเปล่านะ อันของอุ๋ยอะแต่ก่อนอะ คือทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยต้นอะมันก็ตายไปด้วยนะคะ อุ๋ยก็เลยคิดว่าถ้าต้นอื่นที่ราคามันไม่แพงเนี้ย หรือว่าที่เราเก็บได้เยอะๆค่ะ อุ๋ยก็จะจะลองดูเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยอุ๋ยคิดว่าเดี๋ยวอุ๋ยจะเปลี่ยนพอร์ตใหม่เลยดีกว่านะคะ เพื่อความชัวร์ เพราะว่าเมล็ดนึงเนี่ยตั้งเท่าไหร่ เมล็ดละห้าสิบบาทนะคะ เอ่อ อันนี้นะคะก็อุ๋ยเพาะไปทั้งหมด ยี่สิบ เมล็ดเนาะ สรุปว่าที่นับวันนี้ก็คืองอกมา สิบสี่ เมล็ดนะคะ ค่ะ ก็เดี๋ยว เอ่อ อุ๋ยจะ ย้ายพอร์ตให้ดูนะคะว่าทำยังไงนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ ก็อันนี้เนาะ อุ๋ยก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ นี้อุ๋ยก็ทำเหมือนที่ที่เคยทำไว้นะคะ ก็คือเอาจุ่มน้ำเรียบร้อยนะคะ ก็ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น เอ่อ กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็ เอ่อ จริงๆเนี่ย สตาร์เกอร์จีสีม่วงๆเนี่ย อุ๋ยจะผสมกับ เอ่อ ดินไปเลยนะคะ แล้วก็ปุ๋ยนะคะ ผสมกันไปเลย แต่ว่าวันนี้อุ๋ยอะลืมผสมนะคะ ก็เลยเอามาโรยข้างหน้านะคะ ส่วนปุ๋ยเนี่ยอุ๋ยก็ใส่ไปแล้วข้างล่างนะคะ ค่ะ ก็เวลาที่เราย้ายพอร์ตนะคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ก็คือ forceps นะคะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือ นี่ค่ะไม้จิ้มฟันนะคะ วิธีการเนี่ยเราก็คือ เอ่อ เราจิ้มลงไปเป็นรูๆแบบนี้นะคะ จริงๆวิธีการย้ายพอร์ตเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะย้ายพอร์ตกันตอนที่แบบค่อนข้างจะโตในระดับหนึ่งแล้วนะคะ แต่อันนี้อุ๋ยย้ายเลยเพราะว่า อืม อุ๋ยกลัวว่า จะเป็นตะไคร่ไปหมดนะคะ จริงๆแล้วว่า ก็ต้องค่อยๆมากๆเลยเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสเสี่ยงที่ ต้นเขาจะช้ำ รากยาวแล้วด้วยนะคะ รากยาวแล้ว คราวนี้เนี่ยถ้ารากยาวมากๆเราสามารถตัดได้นะคะ ค่อยๆเบาๆมือนะคะ สามารถตัดได้ราก แล้วก็ ทิ่มลงไปแบบนี้เลยค่ะ วาง ค่อยๆวางเขาลงไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนอันอื่นเราก็ทำเหมือนกันได้เลย แต่ถ้าต้นเล็กมากๆอ่ะ มันก็ ก็อาจจะต้องจิ้มรูเล็กๆหน่อยนะคะ เพราะไม่งั้นจะหลุดลงไปเลย อันนี้เล็กมากเลยนะคะ จิ๋วมาก ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะคะเนี่ย จิ๋วมาก เอ่อ เวลาที่พอต้นงอกแล้วนะคะ แล้วก็ตัว เปลือกเนี่ยยังอยู่นะคะ ก็ ถ้ารอเขาโตอีกหน่อยก็เอาออกก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเอาออกได้ก็เอาออกเลยก็ได้ค่ะ คือบางทีไม่รู้ว่าเมล็ดหรือเปลือกเขานะคะ ก็หยิบมาไว้ก่อน คือบางทีอุ๋ยก็ไม่แน่ใจแล้วเนาะว่ามันตอนที่เพาะไปเนี่ยยี่สิบเมล็ดหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยขึ้นให้ดูอีกทีเนาะว่าเพาะไปกี่เมล็ดนะคะ อุ๋ยก็จำไม่ได้ โอเค น่าจะหมดแล้ว แล้วก็ย้ายป้ายมาไว้ก่อนเนาะ ส่วนกระถางนี้ ส่วน pot นี้นะคะ อุ๋ยก็จะยังเก็บไว้อยู่นะคะ แล้วก็ pot นี้ก็ปิดฝาได้เลย อืม ค่ะ ก็ย้าย pot เรียบร้อยนะคะ pot เดิมคือ pot สีน้ำตาลนี้นะคะ แล้วก็ pot ใหม่คือ pot สีขาวนะคะ ก็อุ๋ยไม่แน่ใจว่า เอ่อ ตอนที่เพาะไปคราวที่แล้วเนี่ย ยี่สิบ เมล็ดหรือเปล่านะคะ พอนับไปนับมาเนี่ยเหมือนมันจะเกินยังไงก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้ว่าเป็นเปลือกอันอื่นหรือเปล่านะคะ ที่ ที่หยิบหยิบมา แล้วก็ pot นี้เนี่ยไม่แน่ใจว่าอุ๋ยหยิบออกมาหมดหรือยังนะคะ อุ๋ยก็จะยังไม่ทิ้งนะ แต่ว่าอุ๋ยจะเปิดเอาไว้อย่างนี้ก่อน อาจจะเติมน้ำนิดนึงพรมน้ำนะคะ เพื่อที่ให้ความชื้นเนี่ยมันไม่ ไม่แห้งจนเกินไปนะคะ แต่ว่าก็เปิดทิ้งไว้อย่างนี้เพื่อให้ เอ่อ ตะไคร่น้ำเนี่ยมันแห้งนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้ก็อุ๋ยก็จะพยายามควบคุม เอ่ แสงแล้วก็ความชื้นนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดตะไคร่น้ำอีกนะคะ ก็ มีหลายท่านนะคะถามอุ๋ยมาว่าเมล็ดเนี่ยเวลาที่เก็บมาแล้วเนี่ย เวลาที่เก็บเมล็ดเนี่ยค่ะมันเก็บได้นานเท่าไหร่เนาะอันนี้อุ๋ยก็ตอบไม่ได้จริงๆเนาะแต่ว่าจากหลายๆท่านที่ มีความรู้เนาะ แล้วอุ๋ยไปศึกษามาเนี่ยจากหลายๆช่องหรือว่าทางอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าอัตราการงอกเนี่ยมันจะลดลงเรื่อยๆนะคะ ทางที่ดีเนี่ยเวลาได้มาแล้วหรือว่าเก็บมาแล้วเนี่ยพอล้างแห้งแล้วก็ควรจะเพาะเลยนะคะก็อัตราการงอกก็อาจจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแต่คราวนี้เนี่ยจากส่วนตัวเนี่ยอุ๋ยอะก็เก็บเอาไว้ในตู้เย็นนะคะในในในช่องผักเนี่ย บางทีก็สามเดือนสี่เดือนนะก็ยังงอกอยู่แต่ด้วยความที่อุ๋ยเนี่ยอาจจะไม่ได้สังเกตว่าเออมันงอก ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าหรือหรืออะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าก็งอกค่อนข้างเยอะนะคะ ค่ะ แล้วก็มี หลายท่านนะคะถามเข้ามาว่าอันนี้คือกระถางกี่นิ้วนะคะก็คือกระถาง สองจุดห้า นิ้วนะคะ อันนี้ก็อุ๋ยซื้อมาจากร้านคุณคิดนะคะร้านระเบียงไม้นะคะก็ลองไปหาดูได้นะคะก็ อืม มีมีมีรู้สึกอุ๋ยไม่แน่ใจว่ามีกี่สีเนาะแต่อุ๋ยชอบสีน้ำตาลกับสีขาวอุ๋ยก็จะซื้อมาเก็บเอาไว้นะคะแล้วก็ มีหลายคนสงสัยว่าไอตัว ถ้วยเนี่ย มันขนาดอะไรนะคะแล้วก็ไปหาซื้อแล้วอะหาไม่ได้นะคะก็อันนี้อุ๋ยก็จะมา อันนี้เนาะ เอ่ออาจจะมันอาจจะกลับด้านเนาะก็คือเดี๋ยว อุ๋ยจะอินเสิร์ตรูปให้ดูอีกทีนึงนะคะก็เขาเขียนว่าถ้วยน้ำนะคะขนาดปากเนี่ยกว้างหนึ่งร้อยสิบหกมิลลิเมตรนะคะก็ แล้วก็เอ่อสามร้อยซีซีนะคะก็จะมันจะ สั้นๆหน่อย อ่ามันจะสั้นๆประมาณนี้นะคะ ซึ่งเดิมอ่ะอุ๋ยอ่ะ ใช้ขนาดนี้เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยไปหาซื้อแล้วมันไม่มีแบบสั้นๆแบบนี้เนาะอุ๋ยแต่ก่อนอุ๋ยก็คือซื้ออันนี้มาแล้วก็ใช้อันเนี้ยใส่ลงไป มันก็ใส่ได้นะแต่ว่าเวลาหยิบเข้าหยิบออกอ่ะมันค่อนข้างยากอะค่ะมันก็ใส่ได้ ใช่มันค่อนข้างยากคราวนี้ก็เลยตอนหลังเนี่ยไปเจออันนี้ ก็เลยพอดีเลยค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยปากขนาดปากเนี่ยเท่ากันแต่ว่าต่างกันแค่ความสูงนะคะก็แนะนำเป็นอันนี้ค่ะหยิบออกง่ายหยิบเข้าง่ายนะคะสะดวกกว่าอันสูงเยอะ แต่ราคาเนี่ยจำไม่ได้แล้วนะคะว่าอุ๋ยซื้อมาเท่าไหร่นะคะ ค่ะก็คลิปนี้นะคะอุ๋ยก็มาอัปเดตให้ชมกันแล้วนะคะอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ค่ะค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ เพื่อนๆที่ คอยติดตามอุ๋ยนะคะ ก็สามารถติดตามผ่านทาง เพจ Facebook นะคะ ก็ CactusnAjA นะคะ Cactus and Succulent นะคะ แล้วก็ทาง ไอ จี นะคะ ไอ จี ก็ชื่อ CactusnAjA เหมือนกันนะคะ แล้วก็อุ๋ยมีกลุ่มหนึ่งกลุ่มนะคะ ซึ่งเอาไว้ให้เพื่อนๆมาพูดคุยกันเนาะ ก็แต่ช่วงนี้ก็ยัง เงียบๆอยู่นะคะ เพราะว่าคนยังไม่เยอะนะคะ ก็สามารถเข้าไปร่วมกลุ่มได้นะคะ ก็ชื่อกลุ่ม CactusnAjA เหมือนกันนะคะ